ข่าว Thaibpbs ความจริงโดยตัวจริง
ด้วยรูปทรงที่สวยงามทำให้ War bonnet หรือเครื่องประดับศีรษะของชนเผ่าอินเดียแดง ถูกสาวๆคนดังนำมาสวมใส่ศีรษะเพื่อความสวยงามมาแล้วมากมาย ทั้งโคอี้คาร์ดาเชียนไฮโซสาวชื่อดัง หรือคาร์ลี่คลอสนางแบบวิกตอเรียซีเครตรวมไปถึงลาน่าเดลเร นักร้องสาวที่นำ War bonnet มาประกอบการถ่ายทำ MV แต่การกระทำเหล่านี้ล้วนขัดต่อความเชื่อดั้งเดิมของชนเผ่าอินเดียแดง เนื่องจาก War bonnet ไม่ใช่เครื่องประดับสตรี แต่เป็นเครื่องประดับเพื่อให้นักรบชายใส่ออกรบ ส่วนปัจจุบันจะถูกใช้สวมใส่ในพิธีกรรมสำคัญของชนเผ่าเท่านั้น การสวมใส่ War bonnet โดยศิลปินนักร้องที่รู้เท่าไม่ถึงการ จึงนำไปสู่การต่อต้านบ่อยครั้ง ทั้งฟาเรลวิลเลียมส์และเวนคอย นักร้องนำวง Flaming Lips ต้องออกมาขอโทษผ่านสื่อจากการนำ War bonnet มาสวมใส่อย่างไม่เหมาะสม รวมถึงวง No Doubt ที่ตัดสินใจถอด MV เพลง Looking Hot ออกจาก YouTube เนื่องจากมีการสวมใส่ War bonnet อย่างไม่เหมาะสมเช่นกัน ล่าสุดทางเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์ Bass Coast Festival ของประเทศแคนาดา ได้ประกาศห้ามแฟนเพลงสวมใส่ War bonnet ในเทศกาลเพื่อแสดงความเคารพต่อชาวอินเดียแดง ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน ซึ่งเทศกาลใช้จัดงาน โดยผู้จัดงานเข้าใจถึงความสวยงามของ War bonnet ที่ทำให้ผู้คนหลงใหลและอยากสวมใส่ แต่ภายใต้ความสวยงามเหล่านั้น มีความหมายเชิงวัฒนธรรมและจิตวิญญาณแฝงเร้นอยู่ และสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถถูกแยกออกจากกันได้ ด้าน Tribe Called Red วง Electronic Dance Music ของแคนาดา ซึ่งสมาชิกเป็นผู้มีเชื้อสายอินเดียแดง กล่าวว่าการนำ War bonnet มาใส่อย่างไม่เหมาะสม เปรียบได้กับการทาหน้าดำ ซึ่งเป็นการเหยียดหยามผู้มีเชื้อสายแอฟริกัน ดังนั้นจึงไม่สมควรที่ผู้ซึ่งไม่มีเชื้อสายอินเดียแดง และไม่มีความเข้าใจในวัฒนธรรมของอินเดียแดง จะนำ War bonnet มาสวมใส่เพื่อความสวยงามตามแฟชั่นเท่านั้น
Come with me just to play.
การนำเครื่องแต่งกายของวัฒนธรรมต่างถิ่นมาใช้ในวงการเพลงอย่างไม่เหมาะสม เคยสร้างกระแสต่อต้านมาแล้วบ่อยครั้ง เช่นในงาน MTV Video Music Awards เมื่อปี 2013 ที่เซลีนาโกเมสถูกวิจารณ์หลังนำจุดแดงหรือบินดีของอินเดียมาแต้มหน้าผากระหว่างการแสดง รวมถึงเคที่เพอร์รี่ที่สวมชุดเกอิชาของญี่ปุ่น ระหว่างการแสดงในงาน American Music Awards เมื่อปีที่แล้ว
Almost see what's really on the inside.